ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาก็ประสบปัญหาค่ะว่าจิ้งหรีดที่เลี้ยงแล้วเนี่ยขายไม่ได้ทางรัฐบาลเนี่ยก็มีโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการ
ครับ
U2T นะคะ
ครับ
ก็จะ มาเสาะหาผลิตภัณฑ์ตามชุมชนต่างๆ โดยสถานีวิจัยทับกวางเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะคะเราก็พบว่า
อืม
จิ้งหรีดเนี่ยมีโอกาสที่ดี องค์ความรู้ทางด้านการแปรรูปที่สถานีวิจัยทับกวางมี เราก็เลยลองทำข้าวเกรียบจิ้งหรีดกันโดยไปหยิบสูตรของข้าวเกรียบกุ้งหรือข้าวเกรียบปลาที่มีกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ย
ฮะ ครับ
มาแต่โดยเปลี่ยนจากกุ้งนะคะมาเป็นจิ้งหรีด
อ่า โอ้ยเต็มไปหมด คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เกษตรศาสตร์นำไทยกับผมบอยเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับรู้หรือเปล่าฮะจิ้งหรีดเนี่ยนะครับเขาเต็มไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนสูงครับวิธีการเลี้ยงนี่ก็ใช้ทั้งทรัพยากรพลังงานที่ต่ำนะครับเขาบอกว่าจิ้งหรีดเนี่ยจะเป็นอาหารแห่งอนาคตนั่นเองครับบ้านเรานะเอานำไปทอดรับประทานแปรรูปต่างๆมากมายแต่วันนี้ฮะผมมีอีกหนึ่งเมนูเป็นเมนูใหม่ป้ายแดงไม่เหมือนใครแน่นอนตามไปที่สถานีวิจัยทับกวางจังหวัดสระบุรีกันครับไปลูกๆตามมา คุณผู้ชมครับผมแปลงโฉมเรียบร้อยครับเพื่อความสะอาดปลอดภัยนะครับตามกฎของสถานีวิจัยทับกวางนะครับอย่างที่บอกไปแล้ววันนี้จะมาเจาะสูตรข้าวเกรียบแต่จะเปลี่ยนข้าวเกรียบธรรมดาให้เป็นข้าวเกรียบที่มีคุณค่าทางอาหารโดยเฉพาะเรื่องของโปรตีนสูงด้วยเจ้านี่ครับ <laughs> นี่น้องจิ้งหรีดของผมเตรียมไว้อยู่แล้วครับแน่นอนฮะนี่คือเมนูข้าวเกรียบจิ้งหรีดครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับอาจารย์ทิพย์มนต์ใยเกตครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวเคยได้ยินข้าวเกรียบเยอะนะข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลาแต่วันเนี้ยข้าวเกรียบจิ้งหรีด
ค่ะ จิ้งหรีดค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์
ค่ะจิ้งหรีดเนี่ยนะคะเรา ก็รับประทานกันอยู่แล้วโดยทั่วๆไปนะคะรอบๆบริเวณสถานีวิจัยทับกวางเนี่ยก็มีเกษตรกรที่เลี้ยงจิ้งหรีดอยู่
ครับ อื
ทีนี้ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาก็ประสบปัญหาค่ะว่าจิ้งหรีดที่เลี้ยงแล้วเนี่ยขายไม่ได้ทางรัฐบาลเนี่ยก็มีโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการ
ม ครับ
U2T นะคะ
ครับ
ก็จะ มาเสาะหาผลิตภัณฑ์ตามชุมชนต่างๆ โดยสถานีวิจัยทับกวางเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะคะเราก็พบว่า
อืม
จิ้งหรีดเนี่ยมีโอกาสที่ดี องค์ความรู้ทางด้านการแปรรูปที่สถานีวิจัยทับกวางมี เราพัฒนาเนี่ยไม่ได้มาที่ข้าวเกรียบนะคะ
ฮะ
เราทำน้ำพริกก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูยอดฮิตของจิ้งหรีด
อ๋อ
ทีมงานเราที่ทำงานด้วยกันก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้ามีน้ำพริกแล้วมันต้องมีข้าวเกรียบจิ้มด้วยสิ มันถึงจะอร่อย
โอ้ ครบเซต <laughs> ฮะ
ค่ะเราก็เลยลองทำข้าวเกรียบจิ้งหรีดกันโดยไปหยิบสูตรของข้าวเกรียบกุ้งหรือข้าวเกรียบปลาที่มีกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
มาแต่โดยเปลี่ยนจาก กุ้งนะคะมาเป็นจิ้งหรีดพัฒนาสูตรกันจนมาเป็นข้าวเกรียบจิ้งหรีดในวันนี้ค่ะ
อ่า ครับ
แล้วในตอนนี้สถานีวิจัยทับกวางเองก็ยังได้รับ ทุนสนับสนุนนะคะในโครงการการผลิตข้าวเกรียบจิ้งหรีดเนี่ยจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะเรียกว่าโครงการ
ครับ
Business Unit ค่ะซึ่งก็จะมาพัฒนาสูตร แล้วก็การที่เราทำวันนี้ก็จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ข้าวเกรียบจิ้งหรีดออกไปสู่ ประชาชนด้วยค่ะ
ตอนนี้ให้เวลานะหยิบกระดาษปากกาเดี๋ยวเตรียมจดสูตรได้เลยวันนี้ไม่ยาก
ค่ะไม่ยากเลยค่ะ
วันนี้เจาะแบบหมดเปลือก
ใช่ค่ะ
คือจะทำรับประทานเองที่บ้านก็ทำได้
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบนะคะเราก็พระเอกของเราเลยนะคะก็จะเป็นจิ้งหรีดนะคะที่เขาขายตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะต้มมาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเขาก็จะแช่แข็งเอาไว้พอเขาแช่แข็งไว้เนี่ยมันจะทำให้อายุการเก็บรักษาได้นานขึ้นแต่ว่าเวลาที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราก็จะต้มอีกรอบหนึ่งนะคะให้มัน
นี่ อ๋อโอเค ครับ ครับผม ครับ
มีความ จากที่เป็นแข็งๆเนาะก็จะได้อ่อนนุ่มลงเวลาที่เอาไปทำต่อก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ครับผมจิ้งหรีดปริมาณเท่าไหร่ครับ
ก็จะเป็นจิ้งหรีดเนี้ย250 กรัมนะคะ 250กรัม
อ๋อ 250 กรัม ครับ
แล้วก็ข้าวเกรียบยังไงเราก็ขาดนี่ก็คือแป้งนะคะก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ
ครับ อ่า
600 กรัม
ครับ
นะคะ ส่วนผสมอื่นๆถัดมานะคะก็จะมีแป้งสาลีนะคะ
อืม
65 กรัมนะคะแป้งสาลีก็จะช่วยให้ข้าวเกรียบของเราเนี่ยมีความกรอบนะคะเกลือ10
ครับ
กรัมนะคะ มีผงปรุงรส10 กรัมนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดไม่ชอบผงปรุงรสเราก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะอีก27 กรัมนะคะ
ครับ
แล้วก็พริกไทยนะคะก็จะอีก13 กรัมนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ 37 กรัมนะคะแล้วก็น้ำปลาอีก20
อืม
กรัมขั้นตอนนะคะก็คือหลังจากที่เราต้มน้องจิ้งหรีดของเรามาแล้วนะคะเราก็จะนำมาปั่นให้ละเอียดนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปปั่นพร้อมกันเลยนะคะ
ครับอ๋อปั่นพร้อมกันเลยนะอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็น้ำปลานะคะก็จะช่วยให้มันมีน้ำอยู่ในการปั่นจิ้งหรีดด้วยนะคะถ้ามันแห้งไปหน่อยแล้วต้อง
น้ำปลาครับ
เสริมน้ำช่วยนิดนึง
ครับ ปั่นออกมาจนกระทั่งเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะครับ ทั้งตัวจิ้งหรีด กับกระเทียมนะฮะก็คลุกเข้ากันดีแล้วนะครับสีออกจะเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะเข้มๆหน่อยนะ
สีออกจาก เข้มๆหน่อยนะคะเพราะว่าจิ้งหรีดที่เราใช้นี่ก็จะเป็นจิ้งหรีดพันทองดำ
ฮะ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เราได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วครับอาจารย์ครับหลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการเตรียมแป้งนะคะเพื่อที่จะใช่
อ๋ออีกส่วนหนึ่งของแป้งนะฮะ
เราก็จะมาทำข้าวเกรียบกันแล้วค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้มน้ำร้อนก่อนเนาะเพราะว่าเราจะต้องใช้น้ำร้อนเนี่ยในการนวดแป้งนะคะ
ครับ ต้มน้ำเราใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่นะต้ม
ประมาณ3ถ้วยนะคะ
ครับ
เราก็ต้มเผื่อไว้เลยค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งก่อนนะคะ เราก็จะร่อนแป้งเนี่ยเพื่อให้แป้งมันเป็นผงกระจายกันได้ดีนะคะ
อืม
ส่วนแป้งที่เป็นเม็ดๆเนี่ยเราก็จะได้แยกออกไปเราจะต้องแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนก่อนนะคะก็จะแบ่งออกไว้ในกระมังเล็กก่อนนะคะ
ครับ
ครึ่งหนึ่ง โดยประมาณนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะผสมเครื่องปรุงที่เป็นของแห้งเนี่ยลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องปรุงของที่เป็นของแห้งเนี่ยเข้ากันดีนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมมาในหม้อหลักของเรา ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องใช้น้ำร้อนช่วยในการนวดนะคะ
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวน้ำร้อนเราก็กำลังจะเดือดนะคะ
ครับ
คือแนะนำให้ใช้น้ำร้อนที่แบบร้อนจัดๆนะคะ ในการที่เรานวดแป้งเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะทำให้ข้าวเกรียบของเราเนี่ยมันสุกทั่วทั้งก้อนนะคะ เวลาที่เราเอาไปนึ่งน้ำเดือดแล้วเราก็จะค่อยๆใส่น้ำเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเราจะเห็นว่ามีแป้งเป็นใสๆอยู่นะคะ เวลาโดนน้ำร้อนเนี่ย
ครับ อันนี้เราต้องสังเกตขนาดไหนครับอาจารย์
ค่ะเราดูนะเราจะเห็นว่าแป้งเนี่ยมันจะมีการใสๆแล้วเรามันจะเริ่มจับกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสักครู่หนึ่งเราก็จะเริ่มใส่ เอาละค่ะ น่าจะพอแล้วล่ะเรามาใส่
น่าจะโอเค
ตัว จิ้งหรีดก่อนเลยค่ะ
เอาจิ้งหรีดก่อนเลยนะฮะจิ้งหรีดนี้ปริมาณเท่าไหร่หรือหมดเลยฮะอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ หมดเลยค่ะ
เทได้หมดเลยนะครับ
เทได้หมดเลย
อ่า
นะคะ แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูซิว่าความร้อนมันเบาลงหรือยัง
ครับ
พอเบาลงค่ะใช้มือได้แล้ว
ใช้มือได้นะฮะ
ค่ะเราก็จะใช้มือนวด พอมือลงเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่ามัน แห้งไปหรือว่าชื้นไปหรือเปล่านะคะ
ครับ
ทีนี้ค่อยๆเอาแป้งใส่ลงมาได้เลยค่ะ การที่เราค่อยๆทยอยทำสลับเติมน้ำกับแป้งเนี่ยก็จะทำให้ข้าวเกรียบของเราเนี่ยมันแป้งมันสุกนะคะ
ครับ
เราก็จะนวดไปเรื่อยๆจนแบบแป้งเนี่ยมันร่อนไม่ติดกะละมังแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยจะเนียนนะคะ
อืม
นี้เวลาเรานวดเราก็ใช้ สันมือเนี่ยกดลงไปนะคะ
อืม
ก็จะทำให้ตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันเนียน
เอาละครับหลังจากที่เรานวดแป้งเข้ากันเสร็จเรียบร้อยปั๊บหลังจากนี้ทำอะไรต่อครับอาจารย์
เราก็จะมา ปั้นให้เขาเป็นแท่งค่ะ แท่งหนึ่งเราก็จะใช้100กรัมค่ะ จะได้ขนาดสม่ำเสมอกันค่ะ เราก็จะแบ่งแป้งออกมานะคะ ทำเป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ ทำเป็นก้อนกลมๆแล้วชั่งดูค่ะ
อืม
เราก็จะนำตัวเนี้ยนวดอีกสักนิดนึงนะคะคลึงเคล้าให้เขาเข้ากันดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นก้อนกลมๆแล้วเราก็จะมาคลึงบนโต๊ะนะคะ
อืม นะฮะ อ่า
แผ่นเรียบ หรือว่าถ้าที่บ้านเราไม่ได้เป็นโต๊ะที่พร้อมจะกลึง
ครับ
เราก็ใช้ ถุงพลาสติกเนี่ยแหละค่ะวางลงนะคะ
ครับ
แล้วก็กลึงลงนะคะ กลึงลง
ครับ
ให้ได้ขนาดสม่ำเสมอกันทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ แล้วเราก็จะมาวางบนในซึ้งนะคะ ในซึ้งเพื่อเตรียมไปนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ้งเราก็รองใบตองซะหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่รองใบตองเนี่ย ตัวแป้งมันก็จะหย่อนลงไปตามรูเป็นจุดๆนะคะ
อ๋อครับผม
แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือตัวใบตองก็จะช่วยให้ข้าวเกรียบเนี่ยมันมีความหอมขึ้นนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราไปนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะพองขึ้นนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาวางเนี่ยเราก็คือต้องเว้นระยะ
อ๋อ เว้นพื้นที่ให้เขา
ให้เขาอ้วนขึ้นทุกนิดนึงใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไปวางชิดกันพอดีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเกาะติดกันหมดเลย
ขยายตัวหน่อยอ๋อครับครับ ปั้นเป็นรูปทรงเรียบร้อย
ค่ะ
พร้อมเข้านึ่ง
พร้อมเข้านึ่ง
นึ่งนี่เราใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ครับอาจารย์
เวลาเราจะนึ่งเนี่ยเราต้องให้น้ำในซึ้งเนี่ยเดือดจัดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาซึ้งที่เราใส่ข้าวเกรียบเนี่ยเอาไปวาง
ครับ
ก็จะใช้เวลาสักประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็จะสุกค่ะ
ครับ
นี้เวลาที่เราจะเทสว่ามันสุกหรือไม่เนี่ยให้เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มลงไปดูค่ะถ้า
ครับ
มีแป้งใสๆขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่ามันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยครับใช้เวลาประมาณสัก40นาที
ค่ะ
ก็จิ้มดูว่ามันใช้ได้
ค่ะว่าสุกเรียบร้อยใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมาวางทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งค่ะ
ก็เอาออกมาเลย ครับ
หลังจากที่เรานึ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ1คืน ก็คือตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ เมื่อครบ1คืนแล้วเนี่ยก็จะได้ลักษณะแป้งที่เซตอยู่ตัวแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเอามาหั่นเป็นชิ้นได้เลยนะคะ ก็วิธีการหั่นนี่ก็สามารถใช้มีดกับเขียงธรรมดานะคะ ก็หั่น เป็นชิ้นหนาบางตามที่เราชอบได้เลยได้
แต่ถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์หน่อยเขาเรียกว่าเป็นเครื่องช่วยหั่น
เป็นเครื่องใช่เป็นเครื่องเขาเรียกเครื่องสไลด์
เครื่องสไลด์
ใช่ ถ้าปกติไอ้เครื่องนี้เราก็มักจะใช้เวลาสไลด์หมู เวลากินชาบูหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะเอามาสไลด์
นี่แหละฮะพอเราสไลด์เสร็จปั๊บออกมาหน้าตาจะเป็นแผ่นแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นข้าวเกรียบดิบนะอาจารย์นี้
ค่ะ ยังดิบอยู่ค่ะคือความดิบของเขาคือหมายความว่ามันจะต้องเอาไปทอดอีกเนาะแต่ถามว่าสุกแป้งสุกไหมสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะฮะ
เพราะว่าเรานึ่งมาแล้ว พอได้อย่างนี้เสร็จเราก็จะต้องเอาไปตากให้แห้งก่อนค่ะ เอาลงกระด้งได้เลยค่ะแล้วก็ตากแดดสัก2ชั่วโมง
ครับ เดี๋ยวระหว่างตากที่ต้องไปพลิกกลับได้ไหมฮะ
มีบ้างค่ะเราก็ควรจะไปกลับเขาบ้างสักรอบหนึ่งยังไม่พร้อมทอดวันนี้เอาใส่ถุงไว้ก่อนได้ค่ะไม่ต้องเข้าตู้เย็น
ครับ เดี๋ยวเก็บไว้นานเท่าไหร่อาจารย์ถ้าเกิดยังไม่พร้อมทอด
โอ้เก็บที่เก็บไว้ตอนนี้ล่าสุดก็3เดือนก็ยังคงสภาพได้ดีอยู่ค่ะ
ถ้ามีตู้อบอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ถ้ามีตู้อบเนี่ยเราทำได้ทุกวัน
ครับ
เราก็ตั้งไฟสัก 60-70 องศานะคะแล้วก็อบใช้เวลาสักประมาณ2ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
ครับ
นะคะก็แต่ว่าตู้อบต้องเป็นประเภทของตู้อบลมร้อนนะคะ
เรียบร้อยคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้ข้าวเกรียบจิ้งหรีดเพิ่งจะทอดแบบสดๆร้อนๆเลยฮะที่เอามืออังไปที่ยังร้อนอยู่เหมือนกันนะอาจารย์ครับอันนี้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยพร้อมรับประทานเลยค่ะ
คือตอนทอดเนี่ยบอกคุณผู้ชมนิดนึงคือไฟเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
คือก็ต้องตั้งให้ น้ำมันเดือดก่อน
ให้น้ำมันมันร้อนเต็มที่ก่อนค่ะแล้วเราก็ค่อยคุมความแรงของไฟเพื่อที่จะให้ข้าวเกรียบเราในสีสวยนะ
ครับผม อันนี้เราหั่นเป็นแบบพอดีคำ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น ไม่ได้การแล้วอาจารย์ขออนุญาตชิมหน่อยได้ไหม <laughs> ก่อนที่จะรู้นะเนี่ยดูเฉพาะหน้าตาเนี่ยแยกไม่ออกหรอกเอาจริงๆมันเห็นจุดดำๆตรงนี้ก็ไม่รู้มันคืออะไร
เชิญเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ยินไหมได้ยินนะได้เสียงไหมคุณผู้ชมฮะ เสียงกรอบกรอบ <laughs> อันนี้กรอบมาก
รู้ไหมคะว่ามีจิ้งหรีด
ไม่ได้กลิ่น
ไม่มีกลิ่นอะไร
ไม่มีกลิ่น
ค่ะ
อาจารย์ครับอย่างปกติที่เราทำมาสูตรของอาจารย์เนี่ยพอทอดออกมาปุ๊บเนี่ยเราได้ประมาณสักกี่โลยังไงบ้างฮะ
ค่ะคือถ้าทอดออกมาเนี่ยสูตรของแป้งเรา600 กรัมเนาะเสร็จแล้วพอเอามาทอดเนี่ยก็จะ
ครับ
เพิ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะก็คืออยู่สักประมาณ900ถึง1กิโลนะคะเพราะว่าเวลาเราทอดแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันก็สัมผัสกับน้ำมันมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะบรรจุลงถุงเนี่ยก็คือเราจะต้องหาวิธีซับน้ำมันออกให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม ครับ ฮะ ครับผม
ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการแปรรูปแล้วก็ต่อยอดส่งขายต่อไปได้
ได้ค่ะอย่างตัวนี้นะคะเราก็จะมีชื่อ
นี่
Crick Clips
ครับผม
Crick ก็คือมาจาก Cricket
ครับ
ที่แปลว่าจิ้งหรีด
อ่า
นะคะแล้วก็ Chips Clips นะคะก็คือกรอบแผ่นกรอบอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็คือข้าวเกรียบจิ้งหรีดก็เป็น
ครับ ครับ
Crick Clips
อาจารย์ครับหลังจากนี้เรามองว่ามันน่าจะสามารถพัฒนาต่อยอดยังไงได้บ้างไหมฮะ
ค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะตอนนี้คือที่วางแผนไว้คืออยากจะจำหน่ายนะคะในแบรนด์ของ
อืม
Crick Clips ตัวนี้นะคะ
ครับ
ก็ได้ทำการพัฒนาในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็ในเรื่องของฉลากโภชนาการเพื่อที่จะให้คำรับรองกับผู้บริโภคค่ะว่าจะได้รับประทานของที่อร่อยถูกสุขอนามัยนะคะก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาอยู่ค่ะซึ่งเร็วๆนี้ก็คงจะได้พบกันที่
อืม ครับ อืม
KU Premium นะคะเป็น
ครับ
สถานที่วางจำหน่ายค่ะ
ครับเอาคุณผู้ชมครับสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะขอสูตรหรือว่าอยากจะขอผลิตภัณฑ์ไปลองชิมแต่อาจารย์บอกแอบขายนะแอบขายนะแบบนี้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่สถานีวิจัยทับกวางนะคะเบอร์โทรศัพท์ 081-800-1009 นะคะก็ติดต่อขอสายอาจารย์ทิพย์มนต์ได้เลยค่ะก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลในเวลาราชการนะคะ
ครับ ครับผมอาจารย์บอกเดี๋ยวสายไหมไม่เป็นไรนะเอาคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางการขยายตลาดนะครับของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับหลายคนบอกว่าแค่เลี้ยงนี่ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วแต่ถ้าเกิดเอาตรงนี้ไปต่อยอดก็สร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามรับชมย้อนหลังสามารถชมได้ผ่านทาง YouTube Channel เกษตรศาสตร์นำไทยนะครับและก่อนจากกันไปอย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แหมอร่อยมากเนี่ยผมชอบกัดแล้วมันกรอบมันกรอบแล้วมันมัน